ก่อนอื่นก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกช่องช่องพ่อแหล่แล้วก็ช่องพ่อสวัยช่องมหาเฮงช่องเจี๊ยบหนึ่งหกห้าเด้อพี่น้อง
ครับผม อ่าสวัสดีครับ
ครับผมอืม
สวัสดีไปทุกช่องอ่ะ
อ่า
นี่คุณพ่อขอแก้มือแล้วพี่น้อง
โอ้
โอ้
ขอแก้มือสามตัวตรงๆ
ครับผม
โอ้
อ่า ครับผม
เอาแก้มือสามตัวตรงๆครับ
งวดนี้ ขอท่วงบัลลังก์ขึ้นนะพ่อนะ
ครับครับ
เอาพี่น้อง
เอาลงล่างไปยังเข้า
บ่ลายหางเลยพี่น้องบ่ลายหางสองหางพี่น้องแคนแคน
ขอ อืม อืม
นั่งน้ำกันเนี่ยื
อ ม
ยับลงมานั่งน้ำกันใกล้ๆไปยัง
สองหางวัดที่พ่อ
ครับสองหางแคนแคน
อืม
แต่ว่าแต่ว่าเลข เลขเลขเลขสองตัวนั่นสามหาง
ครับผม
เลขสามตัวสามหาง
อืม
แต่ว่าเลขเลขสามตัวนั่นสองหาง
ครับ อ่า
ก็มีเลขล่างให้ สองหาง
ครับ
ให้ครบชุดรถพี่น้อง
อ
โอ้เอา ชุดเดียวจบเลยไหมน้องพ่อ
ื ม
แม่นแม่นให้เรียกเรียกไปจับจองลอตเตอรี่รถขัดขึ้นมากน้ำ
ครับ
ครับ อืม
พี่น้องเอ้ยคุณพ่อขอขอแจ้งข่าวได้เด้อ
ครับ
เพราะว่าไอ้ที่เขาคุยกันด่วนล่ะที่คุยกันน่ะอยู่ในซองมาเองน่ะคุยกันว่า มันไล่มันเออเรือไปมากอะ ไล่มันหายแล้วเด้อพี่น้อง
ครับ
ไล่หายพี่น้องพี่น้องอยู่ขันอยู่ อะไรยินคลิป พวกพ่อแหวว่า พอสวัยพระรวยหรือผู้ถอพระรวยก็หรือซ่องมหาหอกเฮงพอหมอกพอมวลหรือต้อง
อืม
เก็บหัวขาที่เป็น เอฟ ซี ของคุณพ่อ ก็ ขอทักทายเขามาไล่ ไล่ไม่เลยพี่น้องกับเบอร์เก้าแล้วนะ
อืมอืม
ให้เขามา
โอ้ทักไล่ไปไหมแม่นบ่พ่อ
พอมัน ฮะ
ทักไล่ไปไหมแม่นบ่
เออทักไล่ไปไหมคุณพ่อมันสั่ง มันสั่งบ่ได้มัน
อืม
มันมันเลี้ยวบ่เห็นบาดนี้
อืม
เขาเอาหยังล่ะไปล่างอ่ะไปล่างมันอ่ะหายเกลี้ยงตับไปเลย
อืม อืม
เอาขอแกล้งเขาซ้ำเนี่ยพี่น้อง
มันก็ข้อสั้นไล่บ่พ่อ
อืม
เอาสไลด์มาล่าง
เออครับ
อื ม อ่ะ อืม
อย่างข้าไม่พี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใดอันอันนั้นกระทักไล่มาใหม่เพิ่นว่า
อืม
อืม นะ
ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่น
ครับผมอ้าว เอฟ ซี เขามาพอสมควรแล้วเด้อพ่อ
อืม
เขามาพอสมควรเราบอกกะ
ครับผม
บนวิ่งสามเด้อ
อืมบนวิ่งสาม
ครับ
หืม
ได้กับขึ้นว่างานวิ่งตัวละสิบล้านกัน เบิกมืออำลาเลยล่ะ
อืม
ตาดำอยู่เมาเมามันก็มาหาพี่น้องเอ้ย
อืม
เอาครับผม
แต่ว่างวดนี่มาได้แล้วล่ะ
อ่า คือบนวิ่งสามนะพ่อเนาะ
ครับบนบนบนวิ่งสามปักลักอยู่เลยหรอกบอกว่าลักหน่วยเลยพี่น้อง
อ่า
อืมวิ่งสามหลักหน่วย
สิบล้านบ่พอ
ไอ้หวยแก้สิบห้าไปแล้วงวดนี่
ฮะ
เอาสิบห้าคนนะครับบางอันสิบเนี่ยมัน้
โอ
มันหายไปสิบเนาะ
โอ
อ่า
มันต้องทบทุนเนี่ย
้
เออ
เขาขึ้นมาตัวเอาดอกเอาดอกดอกมาพร้อมมา
อืม
โอ
หาล้าน
้ โอ้สิบห้าล้าน
คนมีบ่ย่านสวนนี่พี่น้องย่านต้น คนรวยพี่น้องรวยไปหนารวยไปหนาพี่น้อง
อ่า
เออ งานงานรวยเอาไปว่าไหวบ่พ่อ
ครับคนมูนี่จนบ่เป็นพี่น้องมีแต่รวย
โอ้
ฟังฟังจะว่าสิไปหาซื้อสอบน้ำตาลเดี๋ยวยัง บ่แน่ได้วันนี้แล้วซื้อสอบน้ำตาลใส่
อ่า
ว่ามันสอนน้ำตาลสอนบิ๊ก
เออ
เออสอบบิ๊กไหมพ่อ
เออ
เออ
ตอบบิ๊กกูด้วนตุ้งปุ้ยมันเป็น
เออ
เออเออเออ
สอบสอบบิ๊กที่มัน้ใช้ปูนผงอะนะ
โอ
เออมันใส่
สอบแล้วตั้งตันนั่นบ่พ่อ
กดน้ำตาลน่ะนะ
โอ
อ่าอ่าอ่า
โอ้ย้เต็มถุงเลยนะพ่อเนาะ
อืม
เออ
ตันนึงแล้วล่ะ
โอ้เต็มถุงเลยมันก็จะปวด
มันมันมันคล้ายๆครับเขาเขาใส่เม็ดปกติไอ้ปกติ
เออเออแม่นแม่นแม่นพ่อนั่นละนั่นละ
เออเออ
เพิ่นเอิ้นว่าบิ๊กอืม
โอ้แต่เต็มแต่เต็มถุงเนี่ยเอาแค่ยกขึ้นนะพ่อเนาะ
นั่นล่ะเม็ดเนาะ
เออ
โอ้ย สี่คนยังเอายกมาไว้เลยเนาะ
อ่าอ่า
โอ้ ยบ่ไหวแล้วมันเป็นตันเนี่ยพ่อ
งาน
ทับสร้างขี้แตกแปะพุ่นแล้วพ่อ
เอา เอาตรงๆเลย
อ่ะ
วิ่งบนวิ่งสามหลักหน่วยเม็ดเดียวพี่น้อง
อ่า
ครับผม
บนวิ่งสามพี่น้อง
งาน
บนวิ่งสามพี่น้อง
วิ่งสามแล้วก็ลักหน่วยพร้อมนะพี่น้องลักหน่วยบนแม่นๆ
อื
วิ่งสามหลักหน่วย
ม อืม เอาพี่น้องเนาะ
ย้ำกับสูตรเก่าแล้วพี่น้องย้ำว่าสูตรเก่าแต่ว่าขยับขยับงวดก้อนมัน มันตัวเดียวตัวเดียว
เออ
อืม
บาดเดี๋ยวขยับเป็นสองตัวมันก็มากคือเก่าพี่น้อง
ครับผม
มันก็ซ้อนกันคือเก่าน่ะแต่ว่าสูตร สูตรหลักสิบบนนั่น ก็ เข็ดไว้อยู่พี่น้อง
ครับ
เข็ดไว้อยู่
อ่า
เอาหลักร้อยหลักหลักร้อยมีสองสองตัวด้วยพี่น้องเด้อ
อ่า
บ่บ่บ่แบบเลขบ่กลับเด้อพี่น้องเลขไม่มีการกลับ
อ่า อืม
พี่น้องคันบ่ถือก็ คือว่านั่นน่ะ มันบ่แม่นเลขฝันบ่แม่นเลข ถูเปียกไม้พี่น้องเลขสูตร
ครับผม
บอกพี่น้องไว้ตรงๆพี่น้อง
อืม
หลักร้อยมีแปดกับเก้าเด้อพี่น้อง
โอ้
หลักร้อยมีแปดกับเก้า
อืม
ส่วนหลักสิบ มีเจ็ดมีแปดมีสองนะพี่น้อง
แปดกับเก้า
หลักสิบมี
หลักสิบ
เจ็ดแปดสอง
อ่าเจ็ด แปด สอง
จับ จับสองตัวก่อนนะพี่น้องนะ
ครับผม
ครับ
สองสาม
อ่า
สอง
เจ็ด สาม แปดสาม
แปดสาม
ย้ำบอกว่าชุดนี้ให้ไปล่างบนพร้อมนะพี่น้อง
อ่า
โอ้ชุดนี้ล่างบน
อ่า
ย้ำแบบตรงๆพี่น้องชุดนี้ให้ มีสิทธิ์เขาบนเขาล่างนะพี่น้อง
ครับผม
บนล่าง
ส่วนเลขสามตัวเลขสามตัวผมจีจับให้สองหางแปดเจ็ดสามพี่น้อง
ครับ แปดเจ็ดสาม
เก้าเจ็ดสามพี่น้อง
เก้าเจ็ดสาม
ที่เหลือให้พี่น้องจับเอา
ครับผม
ว่าจับให้ซ้ำนี่
โอ้
แล้วก็ฟันให้ซ้ำนี่พี่น้อง
อืม
อืม
หางเดียวแขนแขนฟันให้สามฟันให้เจ็ดสามพี่น้อง
อ่า
เจ็ดสามสองตัว
เจ็ดสาม ย้อนมาเลยออกวันที่วันวันวันไหนอ่ะพ่อไหว
วันเสาร์ครับ
ออกวันไหนครับ
วันเสาร์ครับ
ครับวันเสาร์ครับ
เสาร์
แม่นที่แม่นบ่หลัง
ไอ้น่า ครับผมน่าจะใช่อยู่หรอก
อืม วันที่หนึ่งกุมภานะครับว่าเอาวันที่หนึ่งกุมภาเลย
อืม เออ วันเสาร์
เสาร์อาทิตย์ เอฟซีไปเบิ้งเอาครับ
วันเสาร์ วันเสาร์เหรอครับ
สามตัว วงกลมตัวไหนพ่อ
สองหางสองหางมาทอกันเลยพี่น้อง
เอาทอกันเล่นปะ
โอ้เอาเกินกัน
อืม
พอทอกันเลยย่ำไม่แค่สองหางแค่นั้นน่ะ
บ
อ่า
ไอ้เทียน้
โอ คือมีแปดกับเก้าพอนั่นหนึ่งที่หลัก
ครับ
ร้อย
ลักลอยมีแปดกับเก้ามันมาได้แค่หางเดียวแต่ว่าบ่รู้ว่าที่เขาหางไหนแค่นั้นย่ำบอกสองตัวให้เจ็ดสามหางเดียวบ่ต้องกลับ
โอ
ครับผม้
แล้วก็ส่วนส่วนแปดสาม ส่วนสองสามก็ ขันมักก็จะเอาไอ้ ใส่เลขลักลอยได้พี่น้อง
นะครับผม
นั่นคือขึ้นพอบ่ บ่จับลักลอยใส่ให้ขันพี่น้องมักก็ขึ้นมาก็จังจับเอา พอสิเฮ็ดให้มุงเจ้าบทนี้บทสินได้นั่นคือแปดเจ็ดสามเก้าเจ็ดสามเลยพี่น้อง
อืมครับผม
ห้ามไม่ต้องกลับ
โอ
โอ้ไม่ต้องกลับ
้
กลับ
อืมเอา
อืม
ระบุให้ เอฟ ซี ไว้ไม่ต้องกลับ
อืม อืม ครับ
ย้ำบอกว่าเลข เจ็ดสาม เจ็ดสาม เจ็ดสามอ่ะเจ็ดสามครับ แปดสามครับไอ้
สองสาม
ไข่ไข่ลงรางนะไม่เลื่อนพี่น้อง
โอ้เป็นบนล่างนะพ่อเนาะ
โอ้
ครับไปเป็นบนราง
ครับผม
อืม
ไข่เลขล่างให้ทิศทิศสองแปดมานำนะพี่น้อง
อืม
โอ้เลขล่างให้ติดสองแปดไว้
ครับทิศสองแปดทิศสามแปด
เอ่อนั่นคือตัวกันบ่พ่อ
อืม
มันมันมันบ่ตัวกันมันเลขเลขสามหางหนึ่ง
โอ
อื้ ม
คือคล้ายๆเลขล่างมันมี อันมีเจ็ดสามเจ็ดสามแปดสามมันสั่นไอ้แปดสองมันสั่นน่ะนั่นแหละ
โอ
อืม
มันมันมันมีซ้ำนี่พี่น้องสัมเพาะเลขล่าง
้ อืม
ครับ
สัมเพาะเลขล่างได้พี่น้อง แต่ส่วนเลขบนมันก็มี
เฉพาะล่าง
อ่าแปดสาม สองสามเจ็ดสามเน้น เจ็ดสามพี่น้อง
อืม
เน้นเจ็ดสามหางเดียว
อ่า
ส่วนบนนะพี่น้อง แต่ส่วนเลขสามตัวกะ
อืม
บนเน้นให้มันมาทอกันพี่น้องเพราะหลักร้อยมันแค่สองตัวนึง
อืม ครับผม
มันก็ หนึ่งสองสามสี่ห้า หกหกงวดเลยพี่น้อง
อืม
หลักร้อยสู่นี่หกงวด
โอ้
อืม อืม
ไม่ยากพี่น้องไม่ยากหรอก หลักสิบบนหลักหน่วยบน
อ่ะ
หลักสิบล่างบวกกันสองครั้งบวกด้วย
อืมอ่ะพี่น้องเนาะ
แปดคงที่แล้วก็บวกหนึ่งพี่น้อง
เฉพาะบนนะพี่น้องเด้อเนาะสำหรับเซียนระยองครับผม
มันกินเลข ลูกน้องให้กันน่ะไล่ๆมากมันก็